วันนี้เป็นวันพระนะโยม วันธรรมสวนะแปลว่าวันฟังธรรม เป็นวันที่เราจะต้อง ฟังพระสงฆ์หรือว่าพระสงฆ์จะได้นำธรรมะของพระพุทธเจ้า มาชี้แจงให้ญาติโยมได้มีความรู้มีความเข้าใจต่อชีวิตที่เราเป็นอยู่ ที่มาที่ไปของชีวิตเราก็คือ เราได้ทำกรรมดีมาต่อสู้ต่ออุปสรรคมากว่าจะเกิดเป็นมนุษย์ ในภพก่อนๆนะบางทีเราก็เป็นสัตว์เดรัจฉานอยู่กินกันด้วยความลำบาก จะต้องเอาตัวเองให้รอดจากสัตว์ผู้ที่กินเนื้อ เราแม้แต่เราจะไปหาอาหารเราก็ต้องหลบหลบซ่อนๆบางชาติกินใบไม้บ้างกินเนื้อสัตว์อื่นบ้าง กว่าเราจะเอาชนะมีความดีมีเมตตากรุณามาเป็นมนุษย์ได้ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ร่ำรวยหรือมีทรัพย์สมบัติมากมายถึงแม้ว่าบางครั้งจะเจอกับความยากจน เจอกับความข้นแค้นแต่เราก็ได้เกิดเป็นมนุษย์กับเขาคนหนึ่ง ทรัพย์สมบัติเราก็หาได้ ด้วยบุญเราก็จะต้องเชื่อพระพุทธเจ้าว่าการให้ทานเนี่ยทำให้เรามีทรัพย์สมบัติต่างๆการรักษาศีลทำให้เรามีสุขภาพดีหน้าตาดี การ ฟังเทศน์ฟังธรรมก็ทำให้เราเนี่ยมีปัญญาเอาชนะ เราจะอยู่แค่นี้ไม่ได้คือสิ่งที่ดีกว่าความเป็นมนุษย์ก็ยังมีอยู่ก็คือเป็นเทวดาโดยการมีหิริความละอายแก่ใจโอตตัปปะความเกรงกลัว หรือสมบัติที่เราจะต้องได้ต้องค้นหาอันสูงสุดก็คือความหลุดพ้นคือพระนิพพานจะได้ไม่ต้องกลับมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายมาทุกข์ยากมาลำบากในอย่างชาตินี้อีก เราทำบุญทุกอย่างก็เพื่อต้องการสั่งสมแต้มคะแนนเพื่อไปสู่ความหลุดพ้นตรงนั้น เพราะผู้ฉลาดทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นท่านบอกว่าตรงนั้นเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดแม้แต่เราเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นพระพรหมบางครั้งเราก็อาจจะพลาดตกนรกมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานอีกก็ได้ ฉะนั้นชีวิตเราจึงไม่ปลอดภัยเท่าไรเลยโยมรีบสั่งสมบุญรีบสั่งสมบารมีกันไว้นะโยมเพื่อยังไม่ถึง นิพพานเราก็ยังได้มีสมบัติที่จะ ปกป้องคุ้มครองให้เราได้มีกินมีใช้มีความสุขมีความร่มเย็นอยู่รอดปลอดภัยเจริญพร